สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูเปิ้ลนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ล้ำค่าภูมิปัญญาของไทย ในหัวข้อเรื่อง วันสำคัญของไทยค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อ 1 บอกความหมายและความสำคัญของวันสำคัญของไทยได้ค่ะ 2. ปฏิบัติตนในวันสำคัญเกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ได้ค่ะ 3. เห็นคุณค่าของการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของชาติและพระมหากษัตริย์ค่ะ เรามาดูความหมายของวันสำคัญของไทยกันก่อนค่ะ วันสำคัญหมายถึงวันที่มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้น โดยรัฐบาลได้กำหนดให้มีพิธีการหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้ระลึกถึงความสำคัญและเข้าร่วมกิจกรรมในวันดังกล่าวด้วยความภาคภูมิใจค่ะ ซึ่งวันสำคัญของไทยก็จะแบ่งออกเป็น วันสำคัญเกี่ยวกับชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ แต่ในครั้งนี้คุณครูจะขอเรียนเกี่ยวกับวันสำคัญของชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์กันก่อนนะคะ วันสำคัญของชาติเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้นและเกี่ยวข้องกับชาติไทยค่ะ ได้แก่ วันชาติไทย วันพ่อแห่งชาติ และวันรัฐธรรมนูญค่ะ วันชาติไทย เดิมกำหนดเป็นวันที่ 24 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 ต่อมาใน พ.ศ. 2503 จึงกำหนดให้วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันชาติไทยค่ะ วันพ่อแห่งชาติ ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดให้วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ประกอบพระราชกรณียกิจที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชาวไทยค่ะ วันรัฐธรรมนูญ ตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี เป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรก อันเป็นฉบับถาวรให้กับปวงชนชาวไทยค่ะ ต่อไปเป็นวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ได้แก่ วันจักรี วันฉัตรมงคล วันปิยมหาราช วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา และวันวชิราวุธค่ะ วันจักรี ตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปี เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาจักรีบรมนาถ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี วันฉัตรมงคล เป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ของรัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรีค่ะ ซึ่งตรงกับวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เสวยราชสมบัติต่อจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ วันปิยมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 โดยพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ อันยิ่งใหญ่ต่อประเทศไทยหลายด้าน และสิ่งที่โดดเด่นคือ การประกาศเลิกทาส เป็นการหยุดวงจรการเป็นทาสค่ะ วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม และวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีค่ะ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ต่อไปเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งตรงกับวันที่ 28 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ประชาชนชาวไทย จึงร่วมใจกันถวายพระพรชัยมงคล และจัดกิจกรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ วันวชิราวุธ หรือวันมหาธีรราชเจ้า ซึ่งตรงกับวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ค่ะ ซึ่งเมื่อถึงวันสำคัญของชาติ และพระมหากษัตริย์ รัฐ ชุมชน หรือหน่วยงานได้จัดให้มีพิธีการหรือกิจกรรมต่างๆขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้ประชาชนได้ตระหนัก เห็นความสำคัญ และระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในวันนั้น ด้วยความภาคภูมิใจ หรือเพื่อเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม สืบทอดกันมาค่ะ เช่น ในวันสำคัญของชาติ จะมีการประดับธงชาติ ตามอาคารบ้านเรือน สถานศึกษา และสถานที่ราชการค่ะ มีการทำบุญตักบาตร จัดนิทรรศการ แสดงพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ มีการจุดเทียนชัยถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ร่วมกันปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ และถวายพวงมาลาในวันคล้ายวันสวรรคต หรือจะจัดกิจกรรมอื่นๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ เรามาทำกิจกรรมท้ายบทเรียน เพื่อเป็นการสรุปความเข้าใจกันนะคะ ข้อ 1 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวันสำคัญของชาติไทยค่ะ กอไก่ เป็นวันหยุดของคณะรัฐบาล ขอไข่ เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นค่ะ นักเรียนทราบกันไหมคะ ลองตอบกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อขอไข่ เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นค่ะ ข้อ 2 วันรัฐธรรมนูญมีความสำคัญอย่างไร กอไก่ เป็นวันที่มีกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ขอไข่ เป็นวันก่อตั้งกรุงเทพมหานคร นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อกอไก่ เป็นวันที่มีกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศค่ะ ข้อ 3 วันจักรี ตรงกับวันใดของทุกปีค่ะ กอไก่ วันที่ 6 เมษายนของทุกปี ขอไข่ วันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปีค่ะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะ ลองตอบกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ วันจักรีคือวันที่ 6 เมษายนของทุกปีค่ะ ข้อ 4 ข้อใดเป็นวันสำคัญเกี่ยวกับชาติทั้งหมด กอไก่ วันวิสาขบูชา วันพ่อแห่งชาติ ขอไข่ วันรัฐธรรมนูญ วันชาติไทยค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นวันไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อขอไข่ วันรัฐธรรมนูญ และวันชาติไทย ถือว่าเป็นวันสำคัญของชาติค่ะ ข้อที่ 5 เหตุการณ์ใดเกี่ยวข้องกับวันปิยมหาราช กอไก่ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 5 ขอไข่ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 ค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ วันปิยมหาราช เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 5 ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องวันสำคัญเกี่ยวกับชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะสำหรับวันนี้ไม่มีงานและภาระงานนะคะ ฝากนักเรียนทบทวนบทเรียนในหนังสืออีกครั้งค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ